สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญจำเป็นสิ่งแรกครับก็คือการสร้างเพจ วันนี้ครับผมแนะนำวิธีการสร้างเพจ อย่างง่ายๆ เบื้องต้น ไปทำตามกันเลยครับ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่ Facebook ของเรา นะครับสมมติว่าเริ่มต้นจาก Facebook หน้านี้ นะฮะก็จะเป็นหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ กดไปที่หน้าหลักนะรูปบ้านตรงนี้นะครับ พอกดไปที่หน้าหลักเสร็จเราดูที่ มุมบนด้านขวากดคำว่าเพจ ก็จะมีเพจเยอะแยะเลยนะครับที่เราสร้างขึ้นมานะเราสร้างไม่ได้ไม่จำกัดครับนะสร้างได้เลย ทีนี้เราจะสร้างเพจใหม่เราก็มากดที่ด้านซ้ายนี้ว่าสร้างเพจใหม่ คลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็น เพจใหม่ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่าอันนี้ผมอาจจะตั้งชื่อง่ายๆนะ อ่าเช่น Doctor Got ออนไลน์อะไรว่าไปนะออนไลน์ อย่างนี้นะ หมวดหมู่มาพูดว่าการศึกษาอ่าเราก็พิมพ์ไปเลยการศึกษา ก็จะไม่มีใช่ไหม นะการศึกษามีเทคนิคนะครับข้อที่หนึ่งก็คือเราก็ใส่คำว่าที่ปรึกษา นะครับจะขึ้นมาหมดเลยที่ปรึกษาด้านการศึกษาที่ปรึกษาด้านธุรกิจ ที่ปรึกษาด้านการเงินที่ปรึกษาภาพลักษณ์อันนี้ผมเอาใช้ที่ปรึกษา การศึกษาก่อนแล้วกัน นะครับเราก็ใส่ได้หลายอันสมมติว่าที่ปรึกษา ด้านธุรกิจ นะครับใส่ลงไปคำอธิบาย ก็ ให้ความรู้ หลังจากนั้นเราก็กดสร้างเพจ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มีเพจละ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเพิ่มรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นี้ต้องเป็นรูปของเรานะเห็นหน้าเราชัดๆคนจะได้จดจำเราได้ จะเป็นรูปประหลาดประหลาดนี้ก็ไม่ควรนะครับ ก็ เพิ่มรูปโปรไฟล์ ผมก็เตรียมรูปไว้แล้ว ใส่เข้าไปฟึบ อ่ะนี่ก็เป็นรูปนะหน้าตรงเลย จากนั้นก็ ภาพปกภาพปกก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมีสองขนาดก็คือขนาดที่เป็นเดสก์ท็อปนะกดไปที่เดสก์ท็อปถ้ากดตรงนี้อีกทีก็จะกลายเป็นขนาดของ โทรศัพท์มือถือนะแต่ว่าในรูปของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะขนาดเล็กกว่า นะของขนาดอ ของเดสก์ท็อปเนี่ยมันจะขนาด แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คูณกับ สามร้อยสิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันจะเหลือแค่ห้าร้อยหกสิบ คูณด้วยสามร้อยสิบสอง ดังนั้นนะครับ ข้อมูลที่สำคัญรูปเราหรือว่าตัวหนังสือเนี่ยที่เราอยากให้เขาเห็นชัดๆเราก็จะไว้ตรงกลางโดนขอบขอบเนี่ยเราก็จะไม่ใส่ไว้เพราะว่ามันจะถูกตัดตอนใส่ในตอนที่คนเนี่ยดูเพจเราในโทรศัพท์มือถือ อันนี้ผมก็เตรียมรูปปกไว้ละตามไซส์ต้องการ อันนี้รูปเราต้องมาเตรียมมาก่อนนะครับ อ่ะก็เป็นรูปนี้นะยกตัวอย่างนะครับอืม อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนแรก บันทึก อ่ะเห็นไหมครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนที่สองครับ คือ การใส่รายละเอียดของเพจลงไปนะเพื่อให้ คนสามารถค้นหาเราได้ง่ายขึ้น Facebook เปิดการมองเห็นของเราง่ายขึ้น วิธีทำก็คือ มาดูที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าเขียนว่าสร้างชื่อผู้ใช้ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าจะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อ ส่งลิงก์ให้คนได้ง่ายนะก็จะจำเพจดูเพจเราตอนแรกนะครับ Doctor God Online ศูนย์ศูนย์ยาวเลยไหมครับเวลาเราส่งลิงก์ให้ใครก็เป็นเรื่องยากแล้วกดไปที่นี่ครับสร้างผู้ใช้ จะเห็นว่า เราสามารถตั้งชื่อผู้ใช้ได้เลย นะ Doctor God Online นี่นะ เราเช็คดู ไม่มีใครใช้แล้วก็กดสร้างชื่อผู้ใช้ อ่ะตรงนี้นะครับสำคัญนะบอกว่ามีการสร้างชื่อผู้ใช้ Doctor God Online อยู่ คุณผู้คนสามารถเข้าเพจคุณได้โดยเข้าไปที่ เอฟ บี ดอท มี ดอท ด็อกเตอร์ ก็อด ออนไลน์นะตรงนี้เราก็ Copy ไว้ อาจจะใส่ไว้ใน เนี่ยผมเตรียม เพ้นบัตรไว้ เพจอ่ะอันนี้นะครับคราวหน้าที่จะมาเว็บเราหรือเราส่งลิงก์ให้เพื่อนเราก็ใช้ตัวนี้ หรือคนสามารถเข้าถึงเพจของคุณได้ด้วยตัวนี้อ่าเราก็ Copy ไว้ สองอันนี้ แล้วก็เซฟไว้ นะครับเรียบร้อย อ่าในเรียบร้อยละ ยกตัวอย่างคราวหน้านะครับว่าเราจะมาเพจของเราเนี่ยอ่าเราก็ copy ก็ตรงนี้นะครับ copy ตรงนี้ เราก็เปิดหน้าเปล่า blank แล้วก็เพจไปที่ตรงนี้ กด enter เห็นไหมครับจะมาหน้า เพจของเราได้อย่างง่ายๆเลยถ้าใช้ลิงก์นี้ หลังจากนั้นนะครับพอ ออยู่ไหนละ Doctor Got ออนไลน์อันนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็มากรอกข้อมูลต่อไปนะครับ มาที่ตรงแก้ไขข้อมูลเพจเห็นไหมครับเราคลิกเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ อ่าอันนี้ครบแล้ว Doctor Got อธิบายเราก็สามารถเติมไปได้นะครับให้ความรู้อะไรเพิ่มเติม ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์อีเมล เว็บไซต์ ถ้าเรามีเราก็กรอกลงไปนะเราก็ต้องเตรียมให้มีนะครับ ที่เรากรอกได้เยอะเนี่ย Facebook ก็จะชอบนะจะเปิดการมองเห็นว่าอันนี้มีตัวตนจริงน่าเชื่อถือแล้วก็กดอันนี้ผมยังไม่ได้ทำผมก็กดนี้ไปก่อน ตำแหน่งก็คือถ้าเรามีร้านค้าเนี่ยนะเราอยากให้ลูกค้ารู้ว่าร้านอยู่ตรงนี้เวลาค้นหาเนี่ยเราก็ต้องกำหนดตำแหน่งลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเราออนไลน์เราก็อาจจะติ๊กว่าไม่มีร้านค้า ไม่มีที่ว่าง เวลาทำการเหมือนกันครับถ้าเกิดเรามีเวลาทำการร้านของเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเราก็ใส่เวลาลงไป อ่าอันที่ ห้านี้สำคัญก็คือเพิ่มเติมนะเขียนว่าตรงนี้นะครับมีตรงนี้เขียนว่าข้อมูลเพิ่มเติม สามารถใส่ข้อมูลของเพจของคุณได้ถึง ห้าหมื่น ตัวอักษรโอ้ตรงนี้เนี่ยสามารถบอกความเป็นตัวตนคุณธุรกิจคุณ ได้ ก็แนะนำให้พิมพ์เตรียมมาไว้ ก่อนอันนี้ผมก็เอาของเก่ามาตัวยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ Copy ลงมาใส่ลงไปในนี้เลย ปึ๊บ ครับ ก็เสร็จนะครับแก้ไขเรียบร้อยก็จะเซฟให้เรา auto ปึ๊บ เรามาลอง refresh ดูก่อน นะครับ อ่ามาแล้วครับ นี่ ของเรา เห็นไหมชื่อของเราอ่ามี เวลาคนสนใจเอ๊ะอันนี้เพจนี้เกี่ยวกับอะไรเราก็จะมี ข้อมูลของเพจเราละเอียดเข้าไปนะครับเข้าไปดูอ่านได้เพิ่มเติมนะครับ เท่านี้นะครับก็คือการเริ่มต้นสร้างเพจอย่างง่ายๆได้ได้ประสิทธิภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กลับไปทำเพจกันเลยนะครับสวัสดี